พูดถึง True นะฮะ อินเทอร์เน็ตดีๆ ที่ผมก็ใช้อยู่นะฮะ ทั้งมือถือทั้งเน็ตบ้าน อืม นะฮะ
อ่า
ถึงตอนนี้ตัวจะอยู่ญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่านะฮะ ครอบครัวของผมนะฮะ ที่ประเทศไทยรวมไปถึงพี่น้องชาวไทยแทบจะทั่วประเทศนะฮะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะบอกได้คำเดียวว่าชิไหแล้ว
นะครับ เห็นว่ารวมทั้งหมดก็ สี่สิบแปด ล้านเลขหมายนะครับ <laughs> เออ
ฮะ สี่สิบแปด ล้านเลขหมายนะฮะ ก็คือเมื่อเช้านี้ล่มนะฮะ
อ่า นะฮะ
นะ ก็เอาจริงๆไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เพราะว่าเอาจริงๆก็ทุกเครือข่ายก็มีโมเมนต์แบบนี้กันตลอด
อ่า
อืม
ครับ
นะ แต่แค่ว่าจะ recovery กลับมาไวไหมแค่นั้นเอง รีบดึงสัญญาณกลับมาได้ไวหรือเปล่านะครับ
อ่า
จากกรณีที่สัญญาณเครือข่าย
อืม
True Move H นะครับ ล่มเมื่อเช้านี้นะครับ ทำให้สัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะยิ่งในชาวกรุงเทพเราเนี่ยนะฮะ
อืม
อ่า ล่มหมดเลย
อ่า
นะ ล่มหมดเลยนะฮะ ซึ่งปัญหาเอาจริงๆ เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ สิบโมงเช้านะฮะ แล้วก็ติดเป็น trending ใน X นะฮะ หรือ Twitter ในประเทศไทยเลยทีเดียว
อืม ครับ
ซึ่งทาง True นะฮะ ก็รีบออกข่าวมานะฮะ แล้วก็รีบแถลงการขอโทษผู้ใช้นะครับ ที่ได้รับผลกระทบ
อืม
และระบุว่าบริการ Voice และ Data กำลังกลับมาใช้งานได้ทั่วประเทศ พร้อมเตรียมชดเชยลูกค้าทั้งระบบรายเดือนและเติมเงินให้นะครับ
เออ
โดยจะทำการแจ้งรายละเอียดส่ง เอส เอ็ม เอส ไปให้ อืม
อ่า
นะ อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะฮะ มีข่าวมาอีกก็คือคุณไตรรัตน์นะฮะ วิริยะศิริกุลนะครับ รักษาการเลขาธิการของกสทช.เนี่ยนะฮะเรียกผู้บริการ
ครับ
True อ่า ผู้บริหาร True นะฮะ เข้าชี้แจงสาเหตุและแนวทางการเยียวยาภายในวันเดียวกันกับที่ True ได้ชี้แจงและเสนอแนวทางการป้องกันปัญหาในอนาคตนี่แหละ
อ่า
นะฮะ ก็ว่าง่ายๆนะฮะ หลังจากเน็ตล่มปุ๊บ กสทช.เรียกเลย เฮ้ย you come on come on
เออแม่ก็ต้องเรียกสิคนคนได้รับผลกระทบเยอะขนาดนี้ อืม
เออ สี่สิบแปด ล้านเลขนี่ เฮ้ย เฮ้ย come on come on เล็ก talk อืม talk talk กันหน่อย
ฮะ เรียก เออ
นะฮะ อันนี้กระทบแค่ฝั่ง True นะ ส่วนใครที่ใช้
อืม
ดี แท็ก อยู่นะ ถึงจะควบรวมเป็น ดี แท็ก True แล้วก็ตามเนี่ยนะ True ดี
อืม
แท็ก แล้วก็ตามเนี่ย ฝั่ง ดี แท็ก ไม่ได้รับผลกระทบ อืม นะฮะ
อ่า
อันนี้ล่มแค่ฝั่ง True ฝั่ง ดี แท็ก ไม่ล่ม อืม นะครับ อืม
อ่า
นะ ซึ่งในขณะเดียวกันนะฮะ แหม่ เป็นช่วงนะฮะ ช้าๆได้พลาเล่มงานนะ เป็นช่วงได้เวลาช้อนปลาทองขึ้นมาของ
ช้อนปลาทองเลยนะ
ค่ายเขียวนะฮะ
อ่ะ
เอ ไอ เอส เรานะฮะ ก็เรียกว่าสร้างไวรัลทันทีนะฮะ โดยการนะฮะ ลงโพสต์นะครับ
อ่า
ใน Facebook เชิญชวนให้มาย้ายค่ายพร้อมโปรโมชั่นพิเศษ
<laughs> เขาเรียกว่าจังหวะชนละมุน
จังหวะชุลมุน เอ้ย ช่วงนี้ อ้าว สีแดงล่มเหรอ โอเค เขียวกู come on come on let's go
<laughs>
นะ เอาจริงๆไม่ได้แค่จุดเดียวนะฮะ
เอ๊ะ
ยังมีต่อก็คือใน Facebook อืมนะ ใน Facebook ก็มีลงอีกเหมือนกันนะฮะ มีแบบว่าเป็นเหมือนลงขิงอ่ะ อืมนะ เขามีเป็นลงขิงอยู่นะฮะ
อ่า
เพจที่ชื่อว่าท่านเปา อืมนะ
อ่า
เพจที่ชื่อว่าท่านเปา นะฮะ ก็ได้มีการลงรูปไว้นะฮะ เพราะว่ามันเป็นโพสต์ที่ อ่า Facebook นะครับ เอ ไอ เอส East นะฮะ เขาได้ลงไว้ แล้วเขาก็แคปไว้ แล้วก็แปะบนหน้าร้าน True Shop นะฮะ แล้วก็บอกว่า สวัสดีค่ะ แอดโพสต์จากเน็ต เอ เอส ห้า จี นะคะ
โห โอ้ยขิงมากตะขาตะไคร้ใบมะกรูด
ขิง
<laughs>
ขิงมาก ขิงแบบขิง ขิง ขิงเลย อันนี้เรามีรูปให้ดูด้วย อืม
อ่ะอ่ะรูปรูปไหนฮะรูป
นี่เอารูป
นี่
เอารูป เอารูปนี่ อ่ะ อยู่ในแชทละ อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะ เอาขึ้นมาให้ดู
นะฮะ
ขิงสุดๆ นะฮะ มีผู้ใช้งาน Facebook นะฮะ ได้กด reaction มากกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ คนนะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน user นะฮะ แสดงความเห็นนี่ประมาณ สามพันหกร้อย แชร์กว่านะ เกือบจะหมื่นแล้ว ตอนนี้แชร์ไป เจ็ดพัน กว่าแล้วนะ
อ๋อก็คือเป็นรูปตัดต่อที่เอาโพสของ เอ เอส อี เนี่ยเอามาทับอีกทีหนึ่งอ่า
เอามาทับอีกทีหนึ่ง
นี่นะ
นะฮะ อันนี้ขอบคุณเพจ Facebook ท่านเปาด้วย
อ่าขอบคุณฮะ
นะฮะ ซึ่ง ซึ่งในขณะเดียวกันนะฮะ ในคอมเมนต์นะฮะ ก็มีบอกไปต่างๆนานานะฮะ ก็มีทั้งนะฮะ คอมเมนต์ในเชิงบวก คอมเมนต์ในเชิงตลกนะฮะ คอมเมนต์ในเชิงลบทั้งหลายแหล่ก็มีมาเยอะเหมือนกัน ในขณะเดียวกันฮะ ก็มี Account Facebook นะฮะ Account นะฮะ ชื่อว่า True Internet บ้านไฟเบอร์นะฮะ ลงต่อรับติดตั้งเน็ต True ทั่วไทยนะฮะ แกล่มอยู่แกจะมาติดตั้งเน็ตอะไร
อ่ะ นี่เน็ตบ้าน <laughs>
เน็ตบ้านแกก็ล่ม
นี่ เออใช่เน็ตบ้านก็ล่มหลายที่นะ
ไม่ใช่ว่าเป็นแค่มือถือนะฮะ เน็ตบ้านแกก็ล่มนะ
เออ
แหมยังมีหน้ามาบอกว่าเฮ้ยรับติดตั้งเน็ตทั่วไทย ดูพูด
เออ
นะดูพูด
เนี่ยเดี๋ยว เขาเนี่ยมี มาพูดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ร้องหมูฮ่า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 
ฮะล้อหมูห้าห้าห้านะฮะ ลูกค้าตอนนี้ก็หมูห้าห้าห้า สิ้นเดือนเจอกูกูไปละ
เอาเอาเอาคือ คืออย่างนี้นะเอาเอาถ้าเอาเต่ากับวิเคราะห์นะครับถ้าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็คือถ้ามันล่มขนาดเนี้ยเขาต้องชดเชยตาม
เออ
ไม่รู้นะต้องชดเชยตามวันหรือเปล่า
ฮะ
เออถ้าวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมานะครับ
อืม
แบบว่าไม่ต้องคิดค่าบริการเลยหนึ่งวันเต็ม
ฮะ
ๆเอออย่างนี้หรือเปล่า นะครับ
เหรอ
เออซึ่งเดี๋ยวดูนะว่าทางทูเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส อะไรยังไงนะครับ
อืม
แต่ที่บอกดีเทคไม่โดนอันนี้น่าค่อนข้างจะอัศจรรย์ใจนิดนึง
นะฮะ ดีแท็ก คือก็ยังเป็นว่าเสาสัญญาณมันยังใช้คนละเสากันอยู่นี่ใช่ไหมมันยังไม่ได้ควบมันยังไม่ได้ถึงกับรวมเป็นเสาเดียวกันซะทีเดียวอืมเนาะ
เออ เออ เออใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่แค่ว่า
อะไรอย่างนั้น ไม่เพราะด้วยเพราะด้วยว่าตอนนี้มันยังไม่ได้อ่าคือตอนนี้มันอยู่ในเครือเดียวกันแต่ว่ามันยังไม่ได้ควบรวมเป็นแบรนด์เดียวไงมันก็เลยแบบว่าเออก็เลยไม่ล่มอืม
อ่า เออ อืม
น่าจะ
น่าจะไม่ล่มนะครับ
น่าจะ อืม
อ่ะ
นะ
ก็
เอ้า
ก็นะ ก็ขอให้
อะไรอย่างนั้นกันไปก็กำลังใจให้ชาว
ก็ขอ
True นะฮะอืม
ครับ
ก็ตอนนี้แต่ตอนนี้น่าจะกลับมาใช้กันได้แล้วนี่ใช่ไหม
เออ ก็เริ่มกลับมาได้แล้ว
ตอนนี้กลับมาใช้กันได้แล้ว
อืม
อืมนะฮะแต่ก็ด่าสาดเสียเทเสียกันไปเยอะเหมือนกัน <chuckles> นะฮะ
นะครับน่าเศร้าเลย